สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครนะคะ เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานมากเลยนะคะ ในสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้มีตัวอย่างนะคะ ตัวละครนะคะ ตัวอย่างบทร้อยกรองนะคะ สนุกสนุกและไพเราะมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักนะคะ ในข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะเข้ามาสู่ ในเรื่องของพระอภัยมณีกันก่อนดีกว่าค่ะ การที่เราจะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครนั้น เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดของเราในเรื่องนี้นะคะ ในหน่วยนี้นะคะ จะพูดถึงเรื่องการอ่านเรื่องสั้นๆ ตามเวลาที่กำหนดได้นะคะ คาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่าน โดยระบุเหตุผลประกอบ สรุปความรู้และข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่าน และเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อ่านหนังสือตามคุณค่าตามความสนใจอย่างสม่ำเสมอ อธิบายข้อคิดเห็นจากการอ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริง และท่องบท จำบทอาขยานตามที่กำหนดและบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจนะคะ ในบทนี้คุณครูก็จะมีบทร้อยกรองนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นฝึกการท่องจำบทอาขยานด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบประวัติผู้แต่งกันก่อนนะคะ ประวัติผู้แต่งของเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครนั้นนะคะ มีดังนี้ค่ะ พระสุนทรโวหารหรือผู้หรือสุนทรภู่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า บิดาเป็นชาวบ้านกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มารดาเป็นพระนมของพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในกรมพระราชวังหลัง สุนทรภู่ได้รับยกย่องว่าเป็นกวีเอกนะคะ แห่งการแต่งกลอนสุภาพบทกลอนของท่านมีความไพเราะประทับใจผู้อ่านด้วยถ้อยคำที่คมคายสละสลวย ให้แง่คิดแสดงสัจธรรม ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ทุกกาลสมัย สุนทรภู่ถึงแก่กรรมเมื่อพศสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สิริอายุได้ หกสิบเก้า ปี และในโอกาสฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สองร้อย ปี วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือเราเรียกว่ายูเนสโก ได้ยกย่องสุนทรภู่เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม อนุสาวรีย์สุนทรภู่อยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ซึ่งทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม นี่คือเป็นประวัติของผู้แต่งในเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครคร่าวๆนะคะนักเรียน ค่ะ เมื่อเราได้ทราบประวัติกันแล้วนะคะ เราเรามาดูบทนำเรื่องกันก่อนนะคะ ค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีเป็นวรรณคดีเรื่องสำคัญของสุนทรภู่ที่มีผู้นิยมอ่านกันจำนวนมาก เพราะเป็นบทกลอนที่ไพเราะมีคติคมคายหลายตอน เนื้อเรื่องมีความสนุกสนานและน่าตื่นเต้น ซึ่งแสดงถึงจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของผู้แต่ง และที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็คือจินตนาการหลายอย่างของท่านเกิดขึ้นมีขึ้นจริง เช่น สำเภายนต์ของพราหมณ์โมรา ซึ่งตรงกับลักษณะของเครื่องบิน หีบเพลงของนางละเวงคล้ายกับเครื่องเล่นแผ่นเสียง นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีเป็นเรื่องที่น่าอ่านแล้วสนุกสอดแทรกแง่คิดคติสอนใจและคุณธรรมต่างๆ จึงถือเป็นวรรณคดีเอกของไทยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นักเรียนก็คงจะเคยได้ยินเรื่องพระอภัยมณีมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มีการแสดงมีกิจกรรมวันสุนทรภู่ด้วยนะคะ ที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มีการแสดงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพระอภัยมณี การแต่งกาย เอ่อ เกี่ยวกับ ตัวละครในวรรณคดีไทยนะคะ ที่เราได้เข้าร่วมนะคะ ก็สนุกสนานกันนะคะค่ะ เรามาดูเรื่องย่อกันดีกว่านะคะ เรื่องเนื้อเรื่องย่อเรื่องนี้นะคะ คุณครูก็ได้ย่อมาให้นักเรียนได้ อ่านกันนะคะ และได้ความรู้กันนะคะ โดยที่คุณครูก็จะ ทำให้นักเรียนได้ทราบแล้วก็ได้รู้เรื่องราวได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ พระอภัยมณีและศรีสุวรรณเป็นโอรสของท้าวสุทัศน์และนางประทุมเกสรแห่งกรุงรัตนา โดยโอรสทั้งสองเจริญวัยขึ้น ได้ไปเรียนวิชากับอาจารย์ผู้มีความรู้ซึ่งมีชื่อเสียง พระอภัยมณีเรียนวิชาเป่าปี่ ส่วนศรีสุวรรณเป็นวิชาเรียนที่กระบี่กระบองนะคะ ที่ท่านชื่นชอบนะคะ เมื่อโอรสทั้งสองเรียนสำเร็จและกลับมายังบ้านเมือง ท้าวสุทัศน์โกรธมาก เพราะวิชาที่โอรสทั้งสองเรียนนั้นไม่เกี่ยวกับการปกครองบ้านเมืองเลย จึงเนรเทศโอรสทั้งสองให้ออกจากเมืองไป ระหว่างโอรสทั้งสองไปแล้วพบกับพราหมณ์ทั้งสามคน ซึ่งแต่ละคนต่างก็มีความรู้ความสามารถมาก พระอภัยมณีเป่าปี่ให้ฟังจนพราหมณ์ทั้งสามและศรีสุวรรณหลับไป ขณะนั้นนางผีเสื้อสมุทรซึ่งกำลังออกหาอาหาร ผ่านมาได้ยินเสียงปี่ของพระอภัยมณี จึงตามเสียงปี่มาจนพบพระอภัยมณี เกิดหลงรักจึงอุ้มพระอภัยมณีกลับมาที่ถ้ำใต้น้ำส่วนศรีสุวรรณกับพราหมณ์ทั้งสามตื่นมาไม่พบพระอภัยมณีจึงออกตามหา พระอภัยมณีอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรจนมีโอรสชื่อสินสมุทร วันหนึ่งนางผีเสื้อสมุทรออกไปหากิน พระอภัยมณีจึงให้เงือกที่สินสมุทรจับมาช่วยพาพระอภัยมณีและสินสมุทรว่ายน้ำหนีนางผีเสื้อสมุทรไปยังเกาะแก้วพิสดาร ต่อมาพระอภัยมณีได้นางเงือกเป็นชายา ท้าวศิลราช พาพระธิดาชื่อสุวรรณมาลีออกทะเลมาจนถึงเกาะแก้วพิสดาร พระอภัยมณีและสินสมุทรขอโดยสารเรือกลับบ้านเมืองตน ก่อนเดินทางกลับพระอภัยมณีล่ำลานางเงือกและมอบแหวนกับปิ่นปักผมให้กับนางเงือกไว้ พอนางผีเสื้อสมุทรรู้ข่าวว่าพระอภัยมณีและสินสมุทรโดยสารมากับเรือสำเภาของท้าวศิลราชก็ตามมาและล่มเรือสำเภาจนท้าวศิลราชจมน้ำสิ้นพระชน คนอื่นๆพลัดไปคนละทาง ส่วนพระอภัยมณี ว่ายน้ำหนีไปติดบนเกาะ นางผีเสื้อสมุทรตามไปพบพระอภัยมณีจึงเป่าปี่จนนางขาดใจตาย เมื่อพระอภัยมณีกับจากนางเงือกไปแล้ว นางเงือกอาศัยอยู่กับพระฤาษีที่เกาะแก้วพิสดารและให้กำเนิดลูกชายชื่อสุดสาคร ซึ่งมีหน้าตาละม้ายคล้ายเหมือนกับพระอภัยมณีผู้เป็นบิดา สุดสาครเป็นเด็กที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงกว่าเด็กธรรมดาทั่วไป และเนื่องจากมีแม่เป็นเงือกจึงชอบว่ายน้ำมาก นะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นเนื้อเรื่องย่อของพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครนะคะ ค่ะ นานี้นะคะ คุณครูก็ได้นำตัวอย่างบทกลอนคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครที่เป็นทำนองเสนาะนะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ จะกล่าวถึงเงือกน้อยกลอยสวาท ซึ่งรองบาทพระอภัยเมื่อไกลสถาน อยู่วนวังหลังเกาะแก้วพิสดาร ประมาณการสิบเดือนไม่เคลื่อนคลา นะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างนะคะ บทร้อยกรองทำนองเสนาะซึ่งมีความไพเราะนะคะ เป็นเพียงตัวอย่างบทหนึ่งในหลายๆบทที่อยู่ในเรื่องพระอภัยมณีนะคะ นักเรียนสนใจนักเรียนก็ลองไปอ่านดูทบทวนนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ได้มีแบบทดสอบนักเรียนนะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เกี่ยวกับนะคะ การอ่านบทร้อยกรองของนักเรียนนั่นเองนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ เลือกบทร้อยกรองนะคะ ที่ชอบในบทละครคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครนะคะ บทไหนก็ได้นะคะ ให้นักเรียนพร้อมกับเขียนลงไปในสมุดแล้วก็พร้อมวาดภาพประกอบดังตัวอย่างเห็นไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนหนึ่งบทกลอนที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไว้ใน คลิป ก่อนหน้านี้ค่ะหน้าก่อนหน้านี้นะคะแล้วนักเรียนก็วาดภาพประกอบเห็นไหมคะคุณครูนะคะในตัวอย่างนี้คุณครูก็กล่าวถึงอะไรคะ อ่ากล่าวถึงน้องนางเงือกนะคะกล่าวถึงนางเงือกนักเรียนก็ดูตัวอย่างนะคะเมื่อคุณครูยกตัวอย่างคำกลอนบทนี้มานะคะคุณครูก็จะได้มีรูปภาพประกอบด้วยเป็นรูปภาพของอะไรคะ ถูกต้องค่ะเป็นรูปภาพของนางเงือกนะคะทำแบบนี้นะคะดังตัวอย่างนะคะนักเรียนไม่ว่านักเรียนจะหยิบ บทกลอนคำกลอนบทไหนมาก็แล้วแต่ให้นักเรียนวาดภาพลงไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นบทกลอนที่เกี่ยวกับ ผีเสื้อสมุทรเกี่ยวกับ บทกลอนของนางเงือกเกี่ยวกับสุนทรภู่หรือเกี่ยวกับพระอภัยมณีนะคะได้หมดเลยนะคะเกี่ยวกับพระเจ้าตานะคะก็ได้หมดเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมวาดภาพประกอบและส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะค่ะสุดท้ายนี้นะคะ บทกลอนที่คุณครูได้อธิบายแล้วก็ได้ให้ความรู้นักเรียนนะคะก็เป็นการให้ความรู้ในเรื่องของ อะไรคะ ในเรื่องของความกตัญญูนะคะที่สินสมุทรที่ที่สุดสาครนะคะมีต่อพ่อนะคะมีต่อพ่อมีแต่ผู้มีพระคุณนะคะก็คือรู้บุญคุณนะคะมีความกตัญญูกตเวทีนะคะในการที่จะตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะนักเรียนทุกคนต้องควรที่จะ เอาตัวอย่างนะคะทำตามนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะนักเรียนค่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะทุกๆคนเลยนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอดีๆในเรื่อง เกี่ยวกับพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครในวัยวิในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นป สี่ นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะนักเรียนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ